โอเคเราก็อยู่กับ สวัสดีค่ะ Project Minecraft PixelmonEp เราเล่นชาแมนเดอร์ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยและมั่นคง สวัสดียีราฟ
ที่แท้ก็เป็นพวกเจ้าสองปีศาจร้าย รับความตายเถอะ
นี่เจ้าเองเหรอ
อยากเจอต้นไอ้นั่นอะต้น
ถูกต้อง ข้าเอง เหวินไท่ซือ
น่ะว้าว
ท่านคงไม่ใช่คนที่ใช้ดอกคราบวิญญาณทำร้ายพ่อข้ากระมัง
มาทำไมอะ
เจ้ากล่าวได้ถูกต้อง
มาทำไม
เจ้าได้ใช้อาคมเปลี่ยนดอกคราบวิญญาณเป็นตุ๊กตาฟางแล้ว
ตบตัวทีสิ ไปเลยหนีเลย
ใช้มัน
หนีเออนั่นแหละสุดยอด
พรากวิญญาณของพ่อจากหลงไหลคิดไม่ถึง
สุดยอด
เฮ้อ เจียงจือหยางจะใช้เวลาเพียงไม่นานก็สืบเสาะมาถึงที่นี่จนได้นะ
ถ้าเช่นนั้น
ฮัตตาตา
วิญญาณของพ่อข้าก็อยู่ในตุ๊กตาฟางนั่น
เฮ้ยมันมีต้นนี้ด้วย โอ
ถูกต้อง
้
ครั้งนี้จีฉาต้องตายแน่นอน
Don't come with me okay
เหวินไท่ซือ เดิมทีท่านเป็นคนทำอะไรเปิดเผย
เยี่ยมยอดเอาดอกมันยังไม่ไอ้นั่นมา
ข้านึกไม่ถึงจริงๆ ว่าท่านจะทำเรื่องต่ำช้าเลวทรามเช่นนี้ออกมาได้
อ่าได้แล้ว
ต่ำช้าเหรอ
เยี่ยมยอดเลย
เจียงจือหยางต่างหาก
เยี่ยมยอดเยี่ยม
ที่มันต่ำช้า
เยี่ยมเลยจะเอาไปปลูก
เขาช่วยสีฉีสังหารพี่น้องรุ่นนิกายข้าไปมากมายถ้าทำเช่นนี้เป็นการใช้อธรรมเสียอธรรม
จะไปปลูกแถวบ้านเรา
หวนไทซือไม่ต้องไปพูดมากหรอกข้าได้คนก็ฆ่าไปคนอีกอย่างเขารู้แล้วว่าท่านใช้คุณไสยทำร้ายจีชาอย่าปล่อยให้เขากลับไปบอกเจียงจื่อหยาล่ะ
แล้วได้อะไรก็ไม่รู้
วางใจเถอะ คิดนำตุ๊กตาฟางไปไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกอีกอย่าง
โอ้ยแหละ Nope thanks
ถ้าเขาบอกเจ้า บอกให้เจ้าได้ตุ๊กตาไปก็ไร้ประโยชน์เพราะว่า
ไปแล้วกู
เขาได้ใช้เข็มพิษแทงหน้าอกตุ๊กตาฟางไปหลายเข็มแล้ว
อ้าว มาทำไม
ถ้าหัวใจของจีชาเขาจะขาดไปแต่แรกครั้งเนี้ยเขาต้องตายแน่นอน
หนี หนี
ตายซะเถอะ
เออ ไอเวร ไปแล้วกู ค่อยไปทำเครื่องชุบเอาทีเดียวขุดไม้มันจะมืดแล้วเหรอ อ้าวไม่น่ากระโดดเลย มีกองไฟเล็กๆโดดขึ้น เออคือ ชาแมนเดอร์โอ้ยพูดอะไรนักหนาเนี่ยมาหาเรื่องกูเองนะ
เ
ชิบหาย ขุดหาต้นไอ้นั่นก่อน เยอะเยอะเยอะ คือตอนแรกไม่ขุดต้นไม้ก็คือจะพยายามเดินหาต้นนี้อยู่ เจอสองต้นเนี่ย เออ
ทั้งสองไม่ต้องตามหรอก
แล้วก็หาเจออุ้ยโชคดี เจอสองต้นเลยเนี่ยละมือ
ไปเยอะแล้วตุ๊กตาฟางอย่าจอดรีบตามข้าไปเถอะ
สุดยอดสุดยอด ต่อไป
เฮ้ยแล้วองค์หญิงอะ
ขุดต้นทิ้งแล้วมันจะได้อะไรวะ ขุดต้นทิ้งแล้วมันจะดอกอะไรนะม่วงไหม ลองขุดเด อ้า ปิกาจูเฮ้ยแน่นอนต้องจับว่ะสองตัวเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย ต้นทิ้งก็ไม่ได้เลยนี่หว่า อยากได้อ่ะ
โชคดีที่พวกมันไม่เอาตุ๊กตาไป
ที่
อ๋อ
มันมีขนาด
ที่แท้ท่านไทซือก็รู้วิชามารด้วย
อะไรที่เราวิชามาร
โอ้
นี่นะคืออาคมของนิกายเจียของเรา
มี plus mod ด้วย
ดีของนิกายเจียในที่สุดท่านไทซือก็เข้าใจแล้วว่าการต่อกรกับคนชั่วเจียงจือหยาต้องใช้วิธีการพิเศษนะ
เอ้ย ขังปิกาจูได้ไหมเราจะสร้างบ้านแถวนี้แหละ ขอขังหน่อย กลัวมึงหายไปนะเข้าใจปะ
ท่านไทซือ เมื่อครู่ท่านบอกว่าได้ใช้เข็มพิษทำลายชีพจรหัวใจของจีชางแล้ว
ขอขังหน่อยขอขังหน่อย
เช่นนั้นตอนนี้จีชางก็คงจะตายแล้วใช่ไหม
สร้างบ้านแถวนี้แหละเออเจอทำเลสร้างบ้านแล้วไม่ต้องไปไกล
จอมพูดถูกต้อง หลังจากข้าใช้อาคมกับจีชางก็ได้ส่งคนไปเสี่ยฉีเพื่อสืบข่าวแต่ข่าวว่า
เออเนี่ย ขังแม่งตรงเนี้ย
ตอนนี้จีชางก็กลัวจะลุกไม่ขึ้นตอนนี้ข้าเองก็ลงอาคมไปครั้งที่สองแล้วครั้งจีชางไม่มีทางรอดแน่นอน
อ่ะ ขังเลย ไม่ต้องออกมาหรอก จะจับมึง ได้ไหมโอเค
ดูท่าท่านไทซือคงมีผลงานชิ้นใหญ่อีกแล้ว
ไม่น่าไปทุบเลย
แต่ว่าถ้าหากจีชางตายแล้วจริงๆทำไมพวกเหลยเจิ้นจือจะต้องมาชิงตุ๊กตาฟางด้วยล่ะ
เฮ้ยมาใส่ทำไม เนี่ยเอาดอกไม้ปักเป็นสัญลักษณ์เราจะสร้างบ้านแถวนี้
เดี๋ยวจอมพูดได้ถูกต้อง แม้ว่า เขาจะทำลายชีพจรของจีชางแล้วแต่เจียงจือหยาเจ้าเล่ห์เพชรบายพวกมันต้องมาชิงตุ๊กตาฟางอีกแน่
ทำเลดีทำเลดีโปเกมอนเยอะชิบหายเลย ตรงข้างล่างนี่ก็ได้
ข้ากลัวว่า
กดตรงนี้ก่อน
เป็นการยาวนานฝ่ายยุ่งเหยิง
ให้เราได้เห็นสิ่งที่เรา
ไม่ได้ ตอนนี้ข้าจะต้องหาตุ๊กตาฟางเดี๋ยวนี้เลย
สถานที่ที่เราขังมันนะ
ไทซื้อเดี๋ยวไทซื้อ
โอเค
เอ้า
ฮะ
ใครกันน่ะ
เอ้ย
ก็อย่าจำทั้งสอง เขาคือเจ้าเมืองเปยว่าพระนางทั้งสองโปรดลงไปก่อน
เปล่า เออสร้างแถวนี้ได้บ้าง เคลียร์พื้นที่
ท่านไทซื้อไทซื้อนี่นี่นี่
สร้างตรงนี้แหละง่ายสุดแหละขี้เกียจเดินไปไหนก็ไม่รู้
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ข้าได้ยินว่ามีคนบุกเข้ามาฮะจริงเหรอ
ใช่แล้ว คือผู้ชายของจีชางเหลยจันจือถูสิงซุนแล้วก็พวกมันคิดมาขโมยตุ๊กตาฟางของข้ายังไง
ไม่มีแกะทำใจงอไหนวะ
อ๋อ แล้ว แล้วแล้วตุ๊กตาฟางล่ะ
จะหาขนแกะมาจากไหนเนี่ย
ท่านเจ้าเมืองวางใจตุ๊กตายังอยู่นี่
ตัดขนแกะจากพวกมึงได้ไหม
ตายแล้วนี่โชคดีที่ไม่ถูกพวกมันชิงไป
ท่านพูดได้ถูกต้องแล้ว
แมว นมนมวัว
เพื่อป้องกัน เหตุการณ์เช่นนี้
ตัดขนแกะจากมันได้ใช่ไหม
หรือถ้าข้าจะต้องชิงลงไว้สักก่อนแล้ว
เอ้าไปไหนอะ เอ้าเอ้า อ้าว เจริญละมึงปิกาจูหาย ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่สร้างแล้วแถวเนี้ย ลาก่อนเจอกันชาติหน้าไอ้หนู แต่ไม้เยอะว่ะ ไม้เยอะว่ะปิกาจูหายเลย แมรี่ ไอ้แกะนี่มันมาหนุกแล้วก็ จะวางทำไม โอ้ย ขุดก่อน ขุดหินหาอะไรก่อน ดูที่ว่าเราจะตัดขนแกะได้ไหม ต้องลองดู ลองเสียงจ้า มาเลย